ครับ
ขอเสียงคนรักประเทศไทยหน่อยค่ะ สวัสดีนะคะ กรุงเทพมหานครรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาร่วมจัดงาน Bangkok Countdown ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปีนี้นะคะ ที่นี่แห่งนี้ แล้วก็ต้องขอเรียนว่าปีหน้าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เราจะก้าวเข้าสู่ปีงูกันแล้วนะคะ แล้วก็เป็นปีแห่งการกอด ซึ่งปีนี้ AIS จัดงานเป็นธีมการกอดนะคะ ก็ขอให้การกอดนั้นเป็นการส่งพลังบวกไปให้กับคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องครอบครัว เพราะฉะนั้นถ้าเรารักกันความสุขความสามัคคีก็จะเกิดขึ้นในสังคมไทยของเรา ขอให้ปีหน้านี้เป็นปีที่คนไทยรักกันให้มากๆ คิดต่างได้แต่ไม่แตกแยก มีความเห็นที่ขัดแย้งกันได้ แต่ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกัน ที่สำคัญคิดดีได้ แต่ต้องทำดีด้วย เพื่อในหลวงของเราเพื่อประเทศชาติของเรา ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
สุดยอดมากครับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณ Taya Teepsuwan โอ้โหจบได้สวยงามมากเอาทีมงานดูเวลาครับเหลืออีกกี่นาทีฮะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็ใกล้เข้าสู่ช่วงระทึกใจของเรากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาดูภาพปรากฏการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานี้นะคะ ก่อนก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ปีแห่งความสุข สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
เชิญชมครับ เอาละครับนับถอยหลังกันแล้วนะฮะหนึ่งนาทียี่สิบเอาชาวไทยส่งเสียงหน่อย
ขอเสียงนะคะจากทุกๆคนเลยจากประตูน้ำนะคะไล่ไปจนถึงแยกราชประสงค์เลยนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาแค่อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ
หวังว่าผู้บริหารคงจะกล้าเต้นด้วยกันนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับแต่เขาบอกเลยว่าผู้บริหารคุณต้องเต้นกับพวกเราชาวไทยครับชาวไทยครับเหลืออีกน้อยกว่าหนึ่งนาทีจับมือกันไว้
จับมือค่ะ
จับมือกันไว้ จับมือกันไว้
แบบนี้นะคะหันซ้ายหันขวานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ การเต้นของเราการสร้างวัฒนธรรมของเรานะคะ ที่ไม่เหมือนกับใครในโลก กับการเคาน์ดาวน์ด้วยกันค่ะ
เอาละครับภาพนี้จะถ่ายทอดไปสู่สายตาประชาชนชาวไทยทั่วโลก เตรียมตัวให้ดีสามสิบวินาทีสุดท้ายส่งเสียงหน่อย เอาละครับ Here we go เอาละครับ เอาละครับเริ่ม
Are you ready?
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดีเพลงปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรย้อนราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมในสมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้
อวยพรให้พี่น้องชาว
สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ